อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ผีนางหลอด ตายแล้วเฮี้ยน วัดบ้านฉาง จังหวัดระยอง เรื่องสยองขวัญจากข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นาน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวความหลอนของวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชาวบ้านแถวนั้นมักจะเรียกเธอว่า นางหลอด นางหลอดคือผู้หญิงวัยกลางคนอายุ สี่สิบสี่ ปี เธออาศัยอยู่ที่ซอยเทศบาล สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง อุปนิสัยของเธอนั้นเป็นคนที่ชอบทานเหล้า โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในกลุ่มเพื่อน มักจะตั้งวงกินเหล้ากันเกือบทุกวัน แต่ประเด็นคือ เมื่อวันหนึ่งนางหลอดเสียชีวิตลงไป แต่วิญญาณของเธอกลับออกไปอาละวาด ปรากฏตัวให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เห็น บางทียังไปชวนเพื่อนบ้านที่เคยตั้งวงกินเหล้า ออกมาร่วมตั้งวงกินเหล้ากับเธอ หรือแม้แต่บางราย เจอกันแบบหนักๆ คือเจอวิญญาณนางหลอดถึงกลับมาเอาชีวิตไปอยู่ด้วยก็ยังมี และเรื่องราวประหลาดที่เป็นข่าวดังชนิดที่ว่า หนังสือพิมพ์หลายสำนัก ถึงกับลงพื้นที่ไปหาความจริงกันเลยทีเดียว ก่อนจะได้รับการยืนยันจากคนแถวนั้นว่า เรื่องวิญญาณผีนางหลอดที่ว่ากันว่าเฮี้ยนนั้นมีอยู่จริง และเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีอาถรรพ์ของวิญญาณนางหลอด ทราบว่าจุดเริ่มต้นสาเหตุการตายของนางหลอด เกิดจากวันหนึ่ง นางหลอดได้ไปกินเหล้าเมา แล้วไปซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนบ้าน ซึ่งไปซ้อนอีท่าไหนไม่ทราบ เกิดพลัดตกลงมาหัวกระแทกพื้น ชาวบ้านจึงรีบนำพาส่งโรงพยาบาล แต่ว่านางหลอดไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล โดยในขณะที่นำศพไปตั้งพิธีสวดที่วัด วิญญาณนางหลอดกลับเฮี้ยน และเที่ยวไปปรากฏกายให้ชาวบ้านได้เห็น ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างหวาดกลัวนางหลอด และไม่กล้าเดินผ่านจุดที่นางหลอดเคยชอบนั่งทานเหล้าและตรงต้นตะเคียนโบราณนั้นอีกเลย ซึ่งแม้แต่ตอนที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเก็บสัมภาษณ์ สุนัขแถวนั้นก็ยังเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆ แม้จะเป็นในช่วงเวลากลางวันก็ตาม ด้านนายศรีสุขมีชูแสงอายุห้าสิบเจ็ดปี และนางสาวบัวอ่อนตุ้ยคำ อายุสามสิบปี เคยพบเห็นวิญญาณนางหลอด โดยเล่าให้ฟังว่า คืนหนึ่งตนได้เดินกลับจากบ้าน แล้วผ่านมาตรงจุดที่มีต้นตะเคียนเก่าแก่อายุหลายสิบปี ซึ่งจุดนี้ เดิมทีนางหลอดชอบมานั่งอยู่กับเพื่อนๆในละแวกนั้น เมื่อตนเดินมาถึง ก็พบกับผู้หญิงลักษณะเหมือนนางหลอด กำลังนั่งก้มหน้าอยู่เงียบๆนั่งอยู่คนเดียวตรงใต้ต้นตะเคียน ซึ่งทีแรกตนไม่รู้ว่านางหลอดได้ตายไปแล้ว ก่อนที่จะมาทราบภายหลังจากที่เพื่อนบ้านได้เล่าให้ฟัง เล่นถึงเอากับขนหัวลุกกันไปเลย ต่อมาตนยังเคยได้ยินจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเล่าให้ฟังอีกว่า ช่วงดึกๆบางทีวิญญาณของนางหลอดก็เที่ยวไปเคาะประตูบ้าน เรียกคนนั้นคนนี้ ซึ่งล้วนแต่เป็นคนที่เธอเคยรู้จักให้ออกมา แต่พอชาวบ้านเปิดประตูออกมา กลับไม่พบอะไร และที่น่ากลัวสุดนั่นก็คือก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ได้มีสมาชิกแก๊งคนหนึ่งที่เคยดื่มเหล้ากับนางหลอด เกิดล้มตายแบบไม่ทราบสาเหตุ ก็ยิ่งทำให้หวาดผวากันไปตามๆกัน เพราะชาวบ้านบางคนเชื่อว่า คนที่ตายนั้นเป็นเพราะวิญญาณของนางหลอดชวนไปอยู่ด้วย โดยคนที่ตายมีชื่อว่านายปุ๋ย อายุสี่สิบห้าปี เดิมทีเป็นคนเล่ร่อนไม่มีญาติมิตร ทางมูลนิธิและชาวบ้านที่รู้จัก ได้ช่วยกันตั้งศพบำเพ็ญกุศลและได้เผาเป็นที่เรียบร้อย ที่เมรุวัดบ้านฉางนั่นเอง ถึงแม้นางหลอดจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ย่านนั้น มักจะลือกันว่า วิญญาณของนางหลอด ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น และมักมาปรากฏกายให้ชาวบ้านเห็นอยู่หลายครั้ง โดยเฉพาะระยะหลัง จะได้ยินเสียงหมาหอนทั้งกลางวันและกลางคืน ยิ่งทำให้น่ากลัวเข้าไปกันใหญ่ ส่วนตัวผู้เล่าเองก็กลัวจนไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปนอนที่บ้านอีกเลย ซึ่งบ้านของตนก็อยู่ตรงข้ามกับต้นตะเคียนนั้นพอดี โดยตนได้ตัดสินใจขนเสื้อผ้าและพาลูกสาวอีกคน ย้ายไปอยู่ที่อื่นในวันรุ่งขึ้น เพราะเป็นคนกลัวผีมากๆ ส่วนบ้านหลังที่อยู่ก็ถูกปิดตายไม่กล้ากลับเข้าไปอีก แต่ถ้าจำเป็นต้องไปเอาของใช้ จะต้องมีคนไปเป็นเพื่อน ส่วนจะกลับไปอยู่อีกหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ ว่าจะเอายังไงต่อไป ทั้งนี้ตรงใต้ต้นตะเคียนจุดที่นางหลอดสมัยยังมีชีวิตอยู่กับพ้องเพื่อนที่ชอบมานั่งกินเหล้านั้น ที่ผ่านมา มักจะมีเห็นคนร้องรำทำเพลง บางครั้งก็มีการทะเลาะกันภายในแก๊ง นั่นก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาของคนเมา ส่วนตนอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปี เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียน ที่ชาวบ้านมักมากราบไหว้มานาน บางคนมาขอเลขขอให้ได้งาน ก็สมหวังกันไปก็มี ซึ่งตนก็เคยได้โชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนมาบ้าง ในยามที่ขัดสน จึงเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เช่นกัน ด้านนายสุทนสุขล้นเหลือ อายุ สี่สิบห้า ปีชาวบ้านอีกคน เปิดเผยว่า หลังจากมีข่าวความอาถรรพ์วิญญาณนางหลอดที่เที่ยวหลอกผู้คนดังขึ้นมา ทราบมาว่าเพื่อนๆกวนกินเหล้าด้วยกัน ต่างก็รู้สึกหลอนๆ เพราะคล้ายกับว่า นางหลอดจะมาหา และการที่สมาชิกคนหนึ่งได้เกิดตายลงไป ก็น่าจะเกิดจากวิญญาณของนางหลอด มาชักชวนไปอยู่ด้วยแน่นอนเพราะตอนที่พบศพของนายปุ๋ย มีคนบอกว่า พบศพนอนน้ำลายฟูมปาก เป็นการตายแบบไม่ทราบสาเหตุ ส่วนตัวไม่เคยเจอวิญญาณของนางหลอด แต่ชาวบ้านที่อยู่ในแถบนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ดึกๆมักจะเห็นเหมือนมีผู้หญิงมานั่งร้องไห้หรือเล่นกับหมา อย่างไรก็ตาม นอกจากเรื่องราวความน่ากลัวแล้ว เห็นว่ายังมีชาวบ้านที่ติดตามข่าวและไปที่งานศพ เพื่อนำเอาเลขอายุนางหลอดและเลขฝาโลงของศพนายปุ๋ยไปลุ้นโชคแต่ก็ไม่ทราบว่าถูกรางวัลหรือไม่ แล้วท่านใดบ้างล่ะครับ ที่อยู่บ้านฉางจังหวัดระยอง สามารถร่วมสนุกกันได้แสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าวิญญาณนางหลอดนั้นเฮี้ยนจริงอย่างที่เขาเล่าลือกันหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใด แอดมินต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีครับ